สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีภารกิจหลายด้าน วันนี้จะมาแนะนำภารกิจอีกหนึ่งด้าน คือ ด้านแรงงานนอกระบบ เพื่อให้ชาวแรงงานนอกระบบรู้จักข้อมูลเบื้องต้นกันนะคะ สิทธิ หน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม พุทธศักราช 2557 งานเกษตรกรรม คืองานที่เกี่ยวกับการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การป่าไม้ การทำนาเกลือสมุทร การประมงที่ไม่ใช่การประมงทะเล โดยกำหนดให้ความคุ้มครองลูกจ้าง ซึ่งมิได้จ้างตลอดปี และมิได้ให้ลูกจ้างทำงานในลักษณะที่เป็นงานอุตสาหกรรมต่อเนื่อง
ร้อนเป็นไงมั่งเหนื่อยไหม
ไม่เป็นไรหรอกพี่แค่นี้ ฉันทนได้เพราะครอบครัวของเรา
ถ้ามันสำปะหลังมีทั้งปีก็ดีสิเนอะ
ใช่จ้ะเราจะได้ไม่ต้องมาเป็นแค่ลูกจ้าง ตามฤดูกาลเขานะพี่เนอะ
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า
สวัสดีค่ะ พี่คะหนูเป็นลูกจ้างไร่มันสำปะหลังอ่ะหนูมีสิทธิคุ้มครองอะไรบ้างคะพี่
ห้ามนายจ้างผู้ควบคุมงานหัวหน้างานล่วงเกินทางเพศต่อลูกจ้างในงานเกษตรกรรมชายและหญิง ห้ามนายจ้างหักค่าจ้าง เว้นแต่เป็นการหักตามที่กฎหมายกำหนด
เอาเฮ้ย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 ทำอะไรกันแล้วอึดอัดยืดยาดกันนี่แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จวะ
มันหนักนะครับนาย
เอ้ยยกทีสองตะกร้าเถียงเลยแค่เนี้ยแล้วไล่ออกเลย
ตะกร้า ตะกร้าหนึ่งก็ปาไปสี่สิบแล้วสองตะกร้าก็แปดสิบโลแล้วครับนาย
กำหนดอัตราน้ำหนักที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานได้ ข้อกฎหมาย ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างยกของหนักเกินอัตราน้ำหนักดังนี้ ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กหญิง อายุ 15-18 ปี ยกได้ไม่เกิน 20 กิโลกรัม ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กชายอายุ 15-18 ปี และลูกจ้างหญิงยกได้ไม่เกิน 25 กิโลกรัม ลูกจ้างชายยกได้ไม่เกิน 55 กิโลกรัม
นายพรุ่งนี้ผมขออนุญาตลาสองวันนะครับ กลับไปหาแม่ที่โคราช
เฮ้ย ไม่ได้เช้งเองลาไปแล้วใครจะมาทำงานที่เหลือแล้ววะ
โห นายคะ เราทำงานมาตั้งเจ็ดเดือนแล้วยังไม่ได้หยุดสักวันเลยนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่สู้ไม่ต้องพูดอ้าวแล้วไอ้คนหายไปไหนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ได้ทำงานที่เนี้ยห้ามป่วยห้ามลา ห้ามสายห้ามขาดและที่สำคัญห้ามตายปวดท้องแค่เนี้ยกินยาพาราก็หายไม่ได้ไม่ได้อยู่ไหน มาทำงาน
ทำเกินไปแล้วจริงๆส่วนลูกจ้างสองคนเนี้ยเขาทำงานมาครบร้อยแปดสิบวันแล้ว ก็ให้เขาหยุดบ้างเถอะ
วันหยุดพักผ่อนวันลาป่วย ข้อกฎหมาย ลูกจ้างซึ่งทำงานครบ 180 วัน มีสิทธิ์หยุดพักผ่อนได้ไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน โดยได้รับค่าจ้าง ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง โดยได้รับค่าจ้างไม่เกิน 15 วันทำงาน
ท้องแก่มากแล แล้วสิ้นเดือนเนี้ยฉันจะขอลาคลอดนะคะนาย
อ่าลาก็ลา แต่เงินเดือนถ้าไม่จ่ายนะ ไม่พอใจก็ลาออกไป
อ้าว
ไม่ได้ค่ะ เขามีสิทธิตามลาตามกฎหมายก็ให้เขาลาไปสิ
อ่านายครับ
ลาลา
ช่วงนี้ระหว่างน้องผมลาคลอดผมเอาหลานผมมาทำแทนได้ไหมครับ
เออหลานหนึ่งอายุเท่าไหร่วะ
สิบสามครับ
เออดีดีดีมาทำบ้างไวดิ
ไม่ได้ค่ะมันผิดกฎหมาย
เฮ้ยไม่ได้
การลาคลอด การห้ามจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ข้อกฎหมาย ลูกจ้างหญิงมีครรภ์มีสิทธิลาคลอดบุตรครรภ์หนึ่งไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน ห้ามนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเป็นลูกจ้าง
โอ้ร้อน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 เอ้าไม่ทำงานทำการไงอู้ไงเนี่ย
นายครับ น้องผมหิวน้ำครับ
โอ้มากินมาเกินเลยเดี๋ยวไปกินทีเดียวที่บ้านทำงานให้เสร็จก่อน
สวัสดิการ ข้อกฎหมาย ให้นายจ้างจัดให้มีน้ำดื่มสะอาดให้เพียงพอแก่ลูกจ้าง
ค่ะ
อ่านี่เงินเดือนแก
ทำไมเงินเดือนหนูเหลือแค่นี้ล่ะคะนาย
เออเอาไปก่อนเศรษฐกิจไม่ไม่ดี เดี๋ยวไว้มันออกผลผลิตแล้วแกเข้ามาไปสองตะกร้า
ไม่ถูกต้องนะคะ
ไม่ถูกต้องยังไง
ค่าจ้างต้องจ่ายเป็นเงินเท่านั้น
การจ่ายค่าจ้าง ข้อกฎหมาย นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างเป็นเงินไทย อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ณ สถานประกอบกิจการของลูกจ้าง
มันสับปะหลังในไร่แบบไม่ค่อยดีเลย เฮ้ยเฮ้ยมันนี่เลย
ครับนาย
เอายาไปฉีดในไร่มันสับปะหลังหน่อยดิ
ได้ครับ ผมขอเบิกหน้ากากหนึ่งอันถุงมือหนึ่งคู่ครับ
หน้ากากหน้ากากอะไรหรอกไม่มีหรอกอยากได้ไปซื้อใช้เอาเอง
มันเหม็นจังเลย
ความปลอดภัยในการทำงาน ข้อกฎหมาย ให้นายจ้างจัดอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ตามลักษณะอันตราย และความรุนแรงของสารเคมีอันตราย หรือลักษณะของงานให้ลูกจ้างใช้ หรือสวมใส่เพื่อป้องกันอันตราย ที่อันตรายต่อชีวิต ร่างกาย หรือสุขภาพอนามัยของลูกจ้าง เช่น ถุงมือ หน้ากากอนามัย
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน.